ไตรลักษณ์นั่นน่ะเป็นสิ่งที่เป็นคำสูงมาก ผู้ปฏิบัติเข้าถึงขั้นนั้น ถือว่าเป็นผู้ปฏิบัติเข้าขั้น คือเข้าขั้นวิปัสสนา ถ้าหากว่าดำเนินถึงไตรลักษณ์ อนิจจังนั้นเราก็เห็นแล้วว่า ความแก่ความสลายตัวความเจ็บไข้ได้ป่วย ความ ผิดเพี้ยนผัดเพี้ยนหรือความเปลี่ยนแปลงต่างๆแต่เดี๋ยวพ่อตายก่อนลูกลูกตายก่อนพ่อแม่ตายก่อนลูกลูกตายก่อนแม่ หลานตายก่อนน้าน้าตายก่อนหลาน ลุงตายก่อนหลานหลานตายก่อนลุง มันก็ไม่เที่ยงก็เรียกว่าอนิจจัง เราจะเอาสิ่งเที่ยงที่ไหน อันนี้ก็เรียกว่าเป็นอุบายวิปัสสนาที่เราควรจะต้องทำให้เกิดขึ้นในขณะเรานั่งสมาธิ ทุกขังความเป็นทุกข์ต่างๆเราก็ปรากฏอยู่ ทุกข์ด้วยความไม่สบาย ทุกข์ด้วยความปวดเมื่อย ทุกข์ด้วยความลำเค็ญต่างๆความลำเค็ญที่ปรารถนาสิ่งใดไม่ได้สมความปรารถนาต้องการแต่มันก็ไม่ได้ตามความต้องการ